สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ครูเดียจะมาให้ความรู้ให้กับพวกเรา ในเรื่องของการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากัน แต่เมื่อวาน ครูเดียได้ให้ความรู้ให้กับพวกเรา ในเรื่องของการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันไปแล้ว เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ เดี๋ยวเราลองไปทบทวนพร้อมๆกันค่ะ จากภาพนะคะ ภาพแรกระบายสีแดงไป2ส่วนจากทั้งหมด4ส่วน เราก็จะเขียนเศษส่วนได้ก็คือ เศษ2ส่วน4ภาพที่2ระบายสีเขียวไป3ส่วนจากทั้งหมด4ส่วน เขียนเศษส่วนได้ก็คือ เศษ3ส่วน4เด็กๆสังเกตไหมคะว่าตัวส่วนที่อยู่ด้านล่าง มีค่าเป็น4เท่ากัน เราก็จะไปพิจารณาเฉพาะที่เป็นตัวเศษที่อยู่ด้านบน คือเลข2กับเลข3เราก็จะได้ว่าเศษ3ส่วน4มีค่ามากกว่าเศษ2ส่วน4ซึ่งก็สรุปได้ว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ให้พิจารณาที่ตัวเศษ ถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่า เศษส่วนนั้นก็จะมีค่ามากกว่าค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน จากภาพนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า เราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือ เศษ2ส่วน5เศษ3ส่วน5เศษ4ส่วน5การพิจารณาก็เหมือนกับการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ให้นักเรียนดูที่ตัวส่วนก่อนหรือตัวที่อยู่ข้างล่างค่ะ ถ้าจำนวนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยหรือตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้เราไปดูตัวเศษหรือจำนวนที่อยู่ข้างบน ถ้าตัวเศษไหนน้อยเศษส่วนนั้นก็จะมีค่าน้อย ถ้าตัวเศษไหนมาก เศษส่วนนั้นก็จะมีค่ามาก เราก็จะเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากได้ก็คือ เศษ2ส่วน5เศษ3ส่วน5และเศษ4ส่วน5ค่ะ ต่อไปนะคะมาเข้าเรื่องของเรากันเลยนะคะ วันนี้เรื่องของเราที่เราจะเรียนรู้คือ การเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณครูจะทำการแบ่งพิซซ่านะคะ แบ่งพิซซ่าแบบไหนได้เยอะกว่ากันนะคะ มาดูพิซซ่าถาดแรกเลย คุณครูแบ่งพิซซ่าออกเป็น2ส่วนนะคะ แบ่งให้เด็ก2คนนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละส่วนนะคะ ก็จะเป็นเศษ1ส่วน2ของ1ถาดนั่นเอง แต่ถ้ามีเด็ก4คนนะคะ คุณครูก็จะแบ่งพิซซ่าออกเป็น4ชิ้นเท่าๆกันแบบนี้นะคะ แต่ละชิ้นก็จะเป็นเศษ1ส่วน4ของทั้งหมดนั่นเอง ดังนั้นนักเรียนว่าแบ่งแบบไหนได้เยอะกว่ากันคะ เห็นไหมคะ แบ่งแบบครึ่งถาดเห็นไหมคะ เศษ1ส่วน2จะมากกว่าเศษ1ส่วน4นั่นเอง มาดูการเปรียบเทียบน้ำผลไม้ในโหลกันบ้างนะคะ คุณครูมีน้ำส้มนะคะ เศษ1ส่วน2ลิตรนะคะ ซึ่งในรูปภาพนี้นะคะ จะแบ่งเป็น2ส่วนเท่าๆกันเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ เป็นน้ำฝรั่งค่ะ น้ำฝรั่งเศษ1ส่วน4ลิตรนะคะ ในรูปสีเขียวนะคะ จะแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกัน นักเรียนว่าน้ำส้มเป็นยังไงกว่าน้ำฝรั่งคะ คำตอบก็คือมากกว่านั่นเองเห็นไหมคะ สีส้มนะคะ จะมากกว่าสีเขียวนะคะ ยิ่งแบ่งน้อยๆ น้ำส้มก็จะยิ่งเยอะนะคะ ยิ่งแบ่งมากๆเป็นไงคะ น้ำส้มก็จะน้อยลงใช่ไหม เรามาดูน้ำสับปะรดกับน้ำส้มกันบ้างค่ะ น้ำสับปะรดเป็นเศษ1ส่วน5ลิตรนะคะ ส่วนน้ำส้มเป็นเศษ1ส่วน2ลิตร นักเรียนว่าน้ำสับปะรดมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำส้มคะ ดูจากรูปภาพได้เลยใช่ไหมคะ น้ำสับปะรดน้อยกว่าน้ำส้มนั่นเอง เศษ1ส่วน5น้อยกว่าเศษ1ส่วน2ในรูปนี้ค่ะนักเรียนสีแดงนะคะ เป็นเศษส่วนเท่าไรเอ่ย ระบายไป2จากทั้งหมด3ใช่ไหมคะ เป็นเศษ2ส่วน3นะคะ ส่วนสีฟ้าล่ะคะ สีฟ้าก็ระบายไป2เหมือนกัน แต่เป็น2จากทั้งหมด5นะคะ ก็เป็นเศษ2ส่วน5นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการเปรียบเทียบเศษ2ส่วน3กับเศษ2ส่วน5นักเรียนว่าเศษ2ส่วน3มากกว่าหรือน้อยกว่าเศษ2ส่วน5ดูจากรูปภาพนะคะ ยิ่งแบ่งน้อยๆจะยิ่งมากนะคะ ดังนั้นสีแดงจะมากกว่าสีฟ้านะคะ ดังนั้นเศษ2ส่วน3มากกว่าเศษ2ส่วน5นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ สรุปแล้วการเปรียบเทียบเศษส่วน ถ้าตัวเศษนะคะ ตัวเศษเท่ากัน ให้เราดูที่ตัวส่วน ตัวเศษเท่ากันก็คือด้านบนเท่ากันนะคะ ให้ดูที่ตัวส่วนด้านล่าง ถ้าส่วนด้านล่างนั้นมากนะคะ เศษส่วนนั้นจะน้อย แต่ว่าถ้าเศษส่วนนั้นน้อย ถ้าส่วนข้างล่างน้อยนะคะ เศษส่วนนั้นจะมากนะคะ มันเป็นการสลับกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนแบบสลับกันนะลูก ถ้าเศษเท่ากันเราจะต้องสลับกันนะคะ ถ้าส่วนมากจะน้อย ถ้าส่วนน้อยจะมาก มาดูข้อแรกกันเลยค่ะ สีชมพูนะคะ ระบายไป 4 จากทั้งหมด 5 นะคะ ได้เศษ4ส่วน5ส่วนสีเขียวนะคะ ระบายไป 4 จากทั้งหมด 7 นะคะ เป็นเศษ4ส่วน7 เห็นไหมคะ ด้านบนเท่ากัน ให้ดูที่ด้านล่างค่ะ ส่วนด้านล่าง ถ้าส่วนน้อยจะมาก ถ้าส่วนมากจะน้อย ดังนั้นส่วน 5 เป็นยังไงกว่าส่วน 7 คะ ส่วน 5 จะมากกว่าส่วน 7 นั่นเอง ยิ่งแบ่งน้อยนะคะ ส่วน 5 ก็คือด้านล่างคือการแบ่งใช่ไหมลูก ยิ่งแบ่งน้อยๆ จะยิ่งมาก ต่อไปข้อ 2 ค่ะ สีฟ้านะคะ ระบายไปทั้งหมด 5 ส่วนจากทั้งหมด 6 ส่วนนะคะ สีชมพูนะคะ ระบายไป 5 ส่วนจากทั้งหมด 7 ส่วนนะคะ เปรียบเทียบกันเลยค่ะ ด้านบนเท่ากัน เปรียบเทียบด้านล่าง 6 ส่วนมากกว่าหรือน้อยกว่า 7 ส่วนคะ ยิ่งแบ่งน้อย ยิ่งมากนะคะ คำตอบก็คือมากกว่านั่นเอง ดูที่สีก็ได้ค่ะ นักเรียนสีฟ้าเห็นไหม จะใหญ่กว่าสีชมพูนะคะ ต่อไปค่ะ สีเขียวได้เศษส่วนเท่าไหร่เอ่ย ได้เศษ2ส่วน8นะคะ ส่วนสีเหลืองได้เศษ2ส่วน4ค่ะ เปรียบเทียบที่ดูที่ด้านล่างได้เลย ดูที่ส่วนได้เลย ยิ่งแบ่งมากยิ่งน้อยนะคะ เพราะฉะนั้น8นะคะส่วน8จะน้อยกว่าส่วน4ค่ะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 สีน้ำเงินนะคะ ได้เศษ3ส่วน6นะคะ ส่วนสีชมพูนะคะ ได้เศษ3ส่วน5นะคะ ดังนั้นตัวด้านบนเท่ากันนะคะ ให้เราดูที่ส่วนด้านล่าง ยิ่งแบ่งมาก ยิ่งน้อย อย่าโดนหลอกนะคะ ดูดีๆนะคะ ยิ่งแบ่งมาก ยิ่งน้อย เรามาทดสอบกันบ้างนะคะ เติมเครื่องหมายค่ะ เติมเครื่องหมายมากกว่า หรือน้อยกว่านักเรียนดูดีๆนะคะ ให้นักเรียนเติมเครื่องหมาย เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลย ข้อที่1ค่ะ เศษ5ส่วน8ค่ะ นักเรียน เศษ5ส่วน8กับเศษ5ส่วน5ด้านบนเห็นไหมคะ ด้านบนเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะดูที่ด้านล่างค่ะ8กับ5ค่ะ ยิ่งแบ่งมากจะยิ่งน้อย ต่อไปข้อ2ค่ะ เศษ1เท่ากันนะคะ เศษ1เท่ากัน ให้ดูที่ด้านล่างค่ะ ยิ่งแบ่งน้อยจะยิ่งมาก ต่อไปข้อ3ค่ะ เศษ3ด้านบนเท่ากัน ให้เราดูที่ส่วนด้านล่างนะคะ ส่วนด้านล่างคือการแบ่ง ยิ่งแบ่งมากยิ่งน้อย ต่อไปข้อ4ค่ะ เศษ9เท่ากันนะคะ ให้ดูที่ส่วนด้านล่างนะคะ ส่วนด้านล่าง 12 กับ 9 ตรงนี้นะคะ ยิ่งแบ่งมากยิ่งน้อย ไปข้อ 5 ค่ะ เศษ 7 เท่ากันนะคะ เศษ 7 เท่ากันให้ดูด้านล่างค่ะ 12 เปรียบเทียบกับ 15 ยิ่งแบ่งน้อยก็จะยิ่งมากนั่นเอง ต่อไปข้อ 4 ข้อ 6 ค่ะ เศษ 4 เหมือนกันนะคะ ให้ดูส่วนด้านล่าง 10 กับ 11 ค่ะลูก ยิ่งแบ่งน้อยเป็นไงคะ ก็ยิ่งมาก ข้อ 7 กับข้อ 8 นะคะ เป็นการให้นักเรียนเติมตัวเลขตามเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายอันนี้คือเครื่องหมายมากกว่าอะไรเอ่ยที่ส่วนอะไรเอ่ยที่มากกว่าส่วน 9 นะคะ ส่วนที่มากกว่าส่วน 9 ก็จะต้องเป็นส่วนที่น้อยลงไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นยิ่งน้อยยิ่งมาก เราก็สามารถเติมได้ตั้งแต่ 8 ลงไปเลย 8 หรือ 7 หรือ 6 หรือ 5 ไปเรื่อยๆจนถึง 1 ได้เลยค่ะ ต่อไปข้อ 8 นะคะ อะไรเอ่ยที่น้อยกว่า 8 นะคะ อะไรที่น้อยกว่า 8 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวที่มันมากกว่า 8 ขึ้นไปนะคะ อาจจะเติมเป็น 9 หรือ 10 หรือ 11 ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ เมื่อนักเรียนเปรียบเทียบเศษส่วนได้แล้ว เราก็จะเอามาเรียงลำดับเศษส่วนค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าตัวเศษเท่ากันนะคะ ให้เราดูที่ตัวส่วน ถ้าโจทย์บอกว่าให้เรียงจากน้อยไปหามาก เราก็จะต้องสลับเปลี่ยนเป็นเรียงจากมากไปหาน้อย ถ้าโจทย์บอกให้เราเรียงจากมากไปหาน้อย เราก็จะต้องทำการสลับส่วนด้านล่างนะคะ โดยเรียงจากตัวเลขที่น้อยไปหามากนั่นเองจะต้องสลับกันนะคะ อย่าลืม ยิ่งแบ่งมากยิ่งน้อย ยิ่งแบ่งน้อยยิ่งมาก เอามาเรียงเศษส่วนจากน้อยไปหามากกันค่ะ ถ้าโจทย์บอกมาแบบนี้นะคะ แล้วด้านบนเห็นไหมคะ เป็นเศษ 5 เท่ากันหมดเลย ให้เราดูที่ด้านล่างเราจะต้องสลับกันค่ะ สลับจากน้อยไปหามาก เปลี่ยนเป็นมากไปหาน้อย ยิ่งแบ่งมากๆก็จะยิ่งน้อย ดังนั้น อันไหนที่น้อยที่สุดเลย เศษส่วนที่น้อยที่สุดก็คือเศษ5ส่วน14นะคะ รองลงมาก็จะเป็นเศษ5ส่วน12 เศษ5ส่วน9 แล้วก็เศษ5ส่วน6นั่นเอง โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนจบไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในเรื่องหน้านะ พรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องการบวกเศษส่วนนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้า บ๊ายบาย